Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning all students and good morning all parents. Good morning on Friday. Uh, today is the last day for this week and today is the last day for study on hand and on demand. So the first of all, I want to open our program by reciting Bismillah together. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, นะคะ for today we haven't we have not studied because we already the end of our lesson นะคะ so อ่าสำหรับวันนี้อุมีก็จะมาบอกแนวข้อสอบของนักเรียนนั่นเองนะคะ เราเรียนอ่าทั้งสามบทจบไปแล้วเนาะอ่าก่อนอื่นเลย เรื่องที่เราเรียนนะคะจะมีอยู่สามเรื่องทั้งหมดใช่ไหมคะสามบท ก็คือเรื่องอะไรบ้างจำได้ไหมคะอ่าบทที่หนึ่งก็คือ the way we look อ่า the way we look หมายความว่าอ่าสิ่งที่เรามองเห็นอ่าต่อไปบทที่สองก็คือ something we eat ก็คือเรื่องอาหารอ่าการกินนะคะอาหารการกิน แล้วก็บทที่สามคือ the how's the weather like อ่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรนั่นเอง ทั้งหมดสามบทนี้นะคะที่เราเรียนมาอ่ะ so แนวข้อสอบของมีนะคะ มันจะมีอยู่สองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งคือข้อ choice นะคะ อุมีจะกำหนดคำถามมาหรือว่ารูปภาพมาให้นักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้อง ช้อยทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่ ช้อยนั่นเอง ถ้านักเรียนคิดว่าข้อไหนที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ของ grammar หรือว่าถูกต้องตามคำอธิบายของรูปภาพ นักเรียนก็ติ๊กถูกติ๊กให้มันขึ้นทึบๆในช่องวงกลมนั้นได้เลยนะคะทั้งหมดตอนที่หนึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ก็ทำให้หมดเลยนะคะ โอเคอ่ะเรื่องที่ออกก็คือสามเรื่องนั้นเลยนะคะ ก็คือการ describing about someone นะคะการอธิบายถึงคุณลักษณะของคนสักคนหนึ่งหรือว่าใครสักคนหนึ่งนั่นเอง แล้วก็จะมีเรื่องของ Something we eat ก็จะมีเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับการที่จะการที่เราจะถามว่าหิวไหมกระหายน้ำไหมเวลาเราจะตอบตอบยังไงนะคะ หรือว่าการจะออเดอร์อาหารต้องออเดอร์ยังไงนะคะที่มีสอนไปนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ vocabulary นะคะอุมี I give the picture for you and you choose the correct vocabulary อ่ะตรงนี้นะคะจะอยู่ในตอนที่หนึ่งอ่ะทั้งหมด ยี่สิบ ข้อเนาะอ่าต่อไปก็จะมีในเรื่องของ weather เหมือนกันนะคะอุมี I give the picture for you and I ask you how's the weather like uh how's the weather like ว่าในรูปภาพนี้เป็นอากาศสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนก็ตอบให้ถูกต้อง โอเค ตอนที่สองนะคะก็จะเป็นการเลือกอจับคู่นั่นเองนะคะระหว่างคำที่อยู่ในคอลัมน์คำในคอลัมน์คำที่อยู่ในแถวก่อนนะคะคำที่อยู่ในแถวก็หมายความว่าคำที่อยู่ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะมันมีคำว่าอะไรบ้างที่มีให้มา แล้วก็คำที่อยู่ในคอลัมน์ก็คือจะอยู่ในแถบด้านบนสุด ให้นักเรียนจับคู่ระหว่างคำที่อยู่ในแถวและคอลัมน์ให้ตรงกันนะคะ ตอนที่สองตรงนี้จะมีอยู่ สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ก็ข้อละหนึ่งคะแนน สิบ ข้อก็สิบคะแนนนะคะ ให้นักเรียนติ๊กในวงกลมเช่นกันนะคะว่าคำไหนคู่กับคำไหนอ่ามันจะมีหลักไวยากรณ์เรื่องของการใช้ verb to be แล้วก็จะมีเรื่องของการ verb ing ด้วยนะคะ ตรงนี้ตอนที่สองเนาะโอเค ข้อสอบอุมีก็ไม่ได้ยากนะคะสำหรับใครที่อ่านหนังสือมานะคะ ก็จะทำได้เนาะอุมีก็ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำ final examination ครั้งนี้นะคะแล้วก็อุมีขอให้นักเรียนมีอามานะห์ในการทำข้อสอบ แล้วก็มีมีความอิคลาสนะคะในการทำข้อสอบครั้งนี้นะคะ ขอให้นักเรียนอิคลาสในการทำข้อสอบไม่โกงทำข้อสอบนะคะ แล้วก็นักเรียนต้องทำเองนะคะ ไม่ใช่ผู้ปกครองนักเรียนทำเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนเรียนเราก็ต้องทำข้อสอบเองนะคะอ่าสอนได้แต่ห้ามทำให้ลูกนะคะ เพราะว่ามันคืออามานะห์ของนักเรียนที่มีมอบให้เราก็ต้องอิคลาสในการทำข้อสอบครั้งนี้เนาะ ขอให้นักเรียนได้คะแนนเต็มอ่า พอเวลานักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็กดถัดไปได้เลยอ่านะคะ ตอนที่หนึ่งทำเสร็จแล้ว ยี่สิบ ข้อใช่ไหมคะ ก็กดถัดไป แล้วก็ทำข้อที่สองต่อ สิบ ข้อ พอทำเสร็จแล้ว สิบ ข้อก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็อ่ามันจะขึ้นว่า Good luck my beloved student อ่าอันนี้เป็นคำอวยพรของมีเนาะ แล้วก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดส่งข้อสอบหรือว่าส่งคะแนนที่ที่เราทำมาอ่าคะแนนเหล่านั้นที่เราทำมานะคะ ก็จะส่งมาให้อุมีอุมีเป็นผู้ตรวจนะคะอ่าเราจะได้กี่คะแนนนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้นักเรียนดูว่าเราได้ทั้งหมดกี่คะแนนเต็ม สามสิบ นักเรียนได้กี่คะแนน ก็ขึ้นมากำหนดให้ ก็กดไปที่ดูคะแนนนั่นเองอ่าแล้วก็อ่ะอุมีขอบอกนะคะ ข้อสอบของมีจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ฉะนั้นให้นักเรียนดูและอ่านโจทย์ไว้ดีๆนะคะ ก่อนตอบคำถามทำได้แค่ครั้งเดียว ส่งคะแนนได้ครั้งเดียว เราจะไม่สามารถทำครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า เราจะไม่สามารถทำครั้งต่อไปได้นะคะ ฉะนั้นก่อนตอบคำถามดูให้ดีๆนะคะ โอเมก็ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็ขอจบการ บอกแนวข้อสอบในวันนี้เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์ Final Examination วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์